สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อย่างเข้าสู่เดือนมีนาคมของปีพ.ศ. 2566 เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เคลื่อนตัวย้ายเข้ามาให้เกิดโชคลาภกับชาวราศีเมษโดยตรง และเป็นเวลาเดียวกันที่ดาวมฤตยูที่กดทับราศีเมษอยู่ได้เคลื่อนตัวออกไป และความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้จะส่งผลดีกับชาวราศีเมษเป็นอย่างมาก เพราะดาวเสาร์ได้เคลื่อนย้ายเข้าสู่ความเป็นลาภะที่เป็นลาภผลให้กับราศีเมษนั่นหมายถึงสิ่งใดก็ตามที่เคยได้มายากจะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มีทั้งโชคลาภมีความอุดมสมบูรณ์และความสุขสมหวังทำให้ชาวราศีเมษเข้าสู่เกณฑ์ที่เรียกว่าโชคขนาดใหญ่ สิ่งใดที่ในชีวิตไม่เคยได้รับ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับท่าน ทั้งที่เกี่ยวข้องกับกิจการและการงานที่ตัวเองทำทั้งที่ได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ก็จะออกดอกออกผล ตั้งแต่ทรัพย์ขนาดใหญ่เป็นบ้านเรือนเป็นอสังหาริมทรัพย์จะมีเพิ่มขึ้นจากพลังหนุนของดาวเสาร์ที่เคลื่อนย้ายเข้ามาสู่ตำแหน่งของโชคลาภแม้แต่คนทำงานเองก็มีโอกาสได้ขยับขยาย ได้งานใหม่หรือได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้น และเมื่อการขยับขยายมาถึงช่วงกลางเดือนนี้ ก็จะเป็นเวลาที่ดาวมฤตยูเคลื่อนตัวออกหลุดพ้นไปจากวงโคจรของชาวราศีเมษนั่นย่อมหมายถึงการพ้นเคราะห์พ้นภัย ส่งผลให้การดำเนินชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สิ่งใดที่เคยติดขัด บัดนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านสามารถคลายปมแก้ปัญหาน้อยใหญ่ไปได้ เงินทองก้อนใหญ่ลาภก้อนโตจะมีเข้ามาในช่วงเวลานี้ อีกทั้งช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ท่านจะมีการเดินทางมากยิ่งขึ้น มีการพบปะติดต่อสื่อสารกับผู้คนมากหน้าหลายตา และจะนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ส่งผลให้ท่านมีรายรับขนาดเล็กเกิดขึ้นจากการติดต่อครั้งนี้ และจะมีผู้ใหญ่ให้ความสะดวกในการทำงานครั้งนี้ให้เป็นผลสำเร็จด้วยดี เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่ท่านไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน ช่วงเวลานี้ชาวราศีเมษจะมีเงินทองหมุนเวียนเข้ากระเป๋ามากยิ่งขึ้น มีเงินใช้จ่ายมากขึ้น เพราะดวงการเงินของท่านได้ออกจากความวินาศไปอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลง2อย่างก็คือ 1. โอกาสดีๆกำลังจะทยอยเข้ามาให้ท่านได้คว้าโอกาสสำคัญนี้เอาไว้ ให้ท่านได้กอบโกยเอาทั้งความสุขและเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาในช่วงเวลานี้ และ2คืออุปสรรคที่เรียกว่าศัตรูที่มองไม่เห็น ที่อาจมีเข้ามาในรูปแบบของคนใกล้ชิดที่ยังไม่เปิดเผยตัวตน เขาอาจชักนำให้ชาวราศีเมษไปลงทุนในสิ่งที่ท่านไม่อาจได้กำไรคืนมา ไม่ว่าจะจากความตั้งใจหรือจากความรู้เท่าไม่ถึงการก็ล้วนเกิดความเสียหายทั้งนั้น และนี่ก็เป็นข้อควรระวังเพียงอย่างเดียวสำหรับชาวราศีเมษและนอกจากนั้นแล้ว นี่เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของท่านจะหลุดพ้นจากทุกโศกพ้นจากเคราะห์ภัย เพื่อที่ท่านจะได้มีชีวิตใหม่มีการงานการเงินที่สดใส มีโอกาสใหม่ให้ท่านได้คว้าเอาไว้ในครั้งนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านทำตามความฝันที่ได้ตั้งใจเอาไว้ทั่วหน้ากันเลยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม